Heartopia.
การละครั้งหนึ่งณค่ำคืนอันเงียบงัน ได้มีหมู่ดาวน้อยๆลอยผ่านท่ามกลางเมือง เพื่อมุ่งหน้าสู่ดินแดนอันแสนสงบ ที่แห่งนั้นก็คือ Heartopia สถานที่แห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ให้คุณได้ผ่อนคลายกับเจ้าตัวน้อยของคุณ กลมกลืนกับบรรยากาศรอบข้างตัวเรา คอยเอาใจใส่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ออกผจญภัยไปยังโลกกว้างบรรเลงชีวิตอย่างที่ใจต้องการ สัมผัสความงดงามด้วยตัวของเราเอง ความสงบภายในใจไม่ต้องรบกวนใคร แค่ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ผ่อนคลายไปด้วยกัน ณ แดนแห่งการใฝ่ฝัน ยินดีต้อนรับสู่ Heartopia What the เย้ต้องแต่งตัวอีกแล้วเนี่ย3 ชั่วโมงได้อะถ้างั้น อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นข้ามในเรื่องข้ามในเรื่องเมื่อไหร่จะได้เล่น เฮ้ยนั่นคนใช่ไหมใช่แหละขับมอเตอร์ไซค์ด้วย เดี๋ยวก่อนสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตในที่สุดก็เจอสิ่งมีชีวิตแล้วมนุษย์ มนุษย์เดี๋ยวก่อนมนุษย์โอ้ยสวัสดีมนุษย์ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหมร้อนไม่ได้เหรอคนเมืองนี้เขาจัดของกันเองไม่เป็นเลยทำไมต้องเป็นกูเนี่ยที่ต้องมานั่งจัดของเนี่ยฮะต้องซื้อด้วยเนี่ยกูจัดของให้มึงกูยังต้องซื้อให้มึงอีกเหรอเนี่ยแล้วนั่นอะไรนะ ทำไมเดินอย่างนั้นนะเอ้นี่มีลานสเก็ตด้วยเหรอทำไมน้องเดินอย่างนั้นนะน้องโอ้โหคนน่ากลัวเลยว่ะ ไปแล้วไปแล้วอุ้ย cutscene แมวมาต้องดู <laughs> ทำน่ารักมากเลย นอนนอนโถ น่าจับไปกินจริงๆตัวนี้ <laughs> ถึงกับปวดหัวเลย
เกมนี้แมวหน้าตาแมวในแต่ละวันมันหน้าตาไม่เหมือนกันนะเว้ย
หน้างูมากนี่ได้แมวดำมาเลยไม่เหมือนกันยังไงคือแบบ cutscene มันไม่เหมือนกันด้วย
ไม่มันจะไปให้พี่รับเลี้ยงใช่ไหมทีนี้เราต้องมันจะไม่ให้เลือกเลยแต่ละคนมองเห็นแมวไม่เหมือนกัน
แม่ง tutorial มันเป็นชั่วโมงเลยปะเนี่ย
งั้นนี้ของัดขอตัวไปก่อนเด้อ
แล้ว
อ้าวยังไม่จบ tutorial เลยไปละ
อ่า
ไม่ใช่จะไม่จบจะเรียกอันนี้ก็เริ่มมานี่นั่งปวดหัวกับการสร้างบ้านเหลือเกินตัวไปต้องไปหา
เอา
tutorial สร้างบ้านกัน
นอนเลยโอ้โหแล้วสโนไปตอนที่กูจะมานั่งสุ่มกาชาครับ
แต่ตายห่า
เหมือนจะได้สีทองสีทองอีกแล้ว อะไรกันครับนี่ผมว่ามันการันตีแหละ60ถุงเท้าน่ารัก ต่างหูไหมอุ้ยน้องแมว เป็นชุดน้องแมวครับ Little Conductor แล้วก็สีทองที่ได้กันก็คือ คืออะไรวะเนี่ย
อ่านี่เคยไหมอะ
คืออะไร
แบบว่าเราพยายามเล่นแบบว่าดีที่ไหนดีแค่ไหนสุดท้ายก็เหมือนเดิมอะ เคยไหมอะ
เฮ้ยนี่ทำไมจะไม่ บางทีความพยายามมันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างหรอกมาเรื่องนี้ได้ไงวะ <laughs> บางครั้งเราก็พยายามแล้วแต่ว่าแบบ อย่างน้อยเราก็พยายามแล้วปะ แล้วเพลงแม่งซึ้งอีก
เพราะอันนี้อุตส่าห์จะเก็บมันไงหรือว่าจะเก็บ MVP Perfect อะ ก่อนรีแลน
แล้วเต็มที่หรือยังล่ะ
ได้แค่ห้า แต่ที่ครับ
ก็เท่านั้น ก็เต็มที่แล้วจะอะไรอีก ก็ในเมื่อมันเต็มที่แล้ว เต็มที่ก็คือเต็มที่แล้ว ฝืนไปมากกว่านี้มันก็ไม่ใช่เต็มที่แล้วล่ะ
อ่า
อย่างน้อยก็ภูมิใจซะที่อย่างน้อยเราก็เต็มที่กับมันตื่น ตื่นได้แล้วตัวฉัน ไหนอุ๊ยน่ารักจัง มีหูแมวแถมมีนกอยู่ข้างบนด้วยโอ้ ความ balance นี่ บอกทีว่าคุณเป็นใครเดี๋ยวทำไมเอากระถางจุ่มหน้าออกเป็นคนมอบอาชีพให้ผมอีกแล้วจะน่ารักไปไหนวะ เสียดายผมไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อนเลย <laughs> ผมหน้าถีบหน้าแบบซาเวจจัดพยายามและพยายามจะให้น่ารักขึ้นแล้วกันนะ เนี่ยคนเรามันน่ารักขึ้นได้ทุกวันนั่นแหละให้ผมมาปลูกในบ้านเหรอ จริงปะเนี่ย คนอะไรปลูกมะเขือดิบ้า พูดเล่นปะเนี่ย มึงล้อกูเล่นปะเนี่ยฮะ ข้างนอกไม่ได้เหรอ เนี่ยตรงนี้ก็ได้อะอ๋อข้างหน้าได้ครับ ผมว่ามันเหมาะกับการเล่นในมือถือมากกว่านะ ในคอมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่ฮะมี build mode อันนี้หรือเปล่าโหมดสร้างที่เขาว่ากันเลย สร้างบ้านสร้างเลยโอ้ my god เอาละเว้ยอ๋อ มันเป็นเซตอย่างนี้ เซตยออูสวยอะมีแสงด้วยว่ะ นี่ ได้มะเขือ1 ดาวอ๋อมันมีคุณภาพผักด้วยเหรอ อุ๊ยอันนี้กี่ดาว2 ดาว แสดงว่าไอ้แง่งๆนี่น่าจะ5 ดาวแล้วผมว่า เนี่ยมันคือยังไงมันสุ่มเหรอ เอ้า อะไรวะ เป็นแง่งอยู่อันเดียวแต่มันไม่มีอะไรเลยโอ้ เฉย โดนตรวจสอบครับอันนี้เขาเรียกปลาหมื่น แม่ง <laughs> มานี่ดิ คือมันไปเรื่อยๆเลยเกมนี้เนี่ย นี่มันเพลินๆเลยฮะรับของรับหู อยากให้ลองเล่นกันเองมากกว่า <laughs> ลองเสพบรรยากาศดูโหให้ไม่พักเลย ผมว่าแค่ tutorial นี่ก็ล่อไปเป็น 4-5 ชั่วโมงได้ถ้าใครอยากเพลินๆอยากเก็บค่าเวลาเล่นก็ เดินเกมนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูบ้าน หลังนี้นะครับ ดูจากภายนอกไม่ค่อยจะมีอะไร ดูดิ ดูเป็นบ้านธรรมดาธรรมดาดอกดอย เนี่ยเข้าไปจะได้รู้เลยว่า นี่จามประตูตัวนี้มันเป็นฆาตกรโรคจิตเลยนี่ เข้ามาแล้วก็จะ พบกับความหรูหรา นี่ไง แต่ว่าอย่าไปตัดสินจากภายนอกครับของอย่างนี้ แจ่มๆทั้งนั้น ดู นี่มานั่งดูปลา ปลาหน้าแบบ หน้าหงอยมาก กลับไปอยู่ลงไปในเดทอะครับเพื่อน ไม่รู้กันแต่ผมไม่ไหวละ มันถึงเวลาที่เราต้องนอนแล้ววะ ตี 3แล้ว ดูห้องนอนดิ โอ้ เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนกำแพงเลยไม่ไหวแล้วเหนื่อย นอนพักใช่ไหม เพลินๆเลย นอนพัก ขออนุญาตนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดีครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ